นี่ครับก็เปลี่ยนแบตครับ ถอดขั้วลบออกก่อนนะครับแล้วก็ถอดที่คาดนะ เป็นไง รีวิวรีวิวนะ นี่ถอดที่คาดก่อนครับ อาการคันนี้นะแบตน็อกนะแบตไม่ชาร์จไฟนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนแบต ถอดขั้วบวกครับ อันนี้มันขึ้นอะไรฮะคาบเซาใช่ไหม
ใช่คราบเกลือครับผม
อ๋อ อ๋อเซา
<chuckles>
นะฮะคาบเซานะฮะ ต้องหาน้ำร้อนมา ล้างออกนะแต่เผอิญว่าไม่มีครับ
ครับ
ยกออกเลยครับ นี่ฮะของใหม่ครับยกเข้าไปเลยฮะ
อ้าว คนละขั้วนี่หว่า
ฮะ
ขั้วขั้วไม่ใช่
ขั้วคนละทางนี่
ต้องไปเปลี่ยนใหม่ครับพี่
ขั้วคนละทาง
ไหน
ครับ
ได้อยู่
ฮะ
ขั้วคนละทางพี่
คนละทางครับ
คนละทาง
นี่บวก
ไม่เป็นไรก็ได้อยู่ถ้าจะขยับ
แต่ อันเนี้ย
มันจะถึงไง
ใส่
ถึงลองดู
เอาไงใส่เลยนะ
ถึงกลับทางไม่เฉยกลับ
ถึง
กลับ
ลองดูฝั่งลองลองลองลงสล็อตดูก่อน
กลับทางไม่เฉย
อืม
เจ๊
ถึง
คอนี่ก่อน <laughs> คอขี้เกียจก่อน
เออ
อ่า
นะ
เดี๋ยวทางนี้ได้ครับ
เดี๋ยวครอบเข้าขับซอออกก่อนนะ
นะเดี๋ยวกระดาษทราย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองยกยกขึ้นมาดูก่อนก็ได้ นี่
ตัวอะไรกว่า
เนี่ย
นาย
ขัด
แต่ไม่นายแบบว่าเอามา
ขัดเซาออกนะฮะ
ครับซอครับ
พอนายบางทีนายวิ่งไปสถานที่ที่มันไม่ควรจะมีรถ
เซานะฮะดีแต่เค็มแต่ฮิเค็มตีเฮ้ยไม่ได้แล้วมั่วแล้วไปแล้วไปแล้วเข้าใต้ใต้เข้าไปวนแต่เรื่องใต้สะดือฮะ
เค็มแต่ดี อืม อ่า พอใช้ได้อยู่นะคนละคนละขั้ว
โตเริ่มต้นเลย
ตอนเริ่มต้น
ครับ
อยู่เท่าไรครับพี่ออโต้เริ่มต้น
อันนี้แปดแสน
เนี่ยก็ใส่ที่คาดครับ
เปลี่ยนแบต
เปลี่ยนแบต
ศูนย์ไหน
ปากช่อง
เปลี่ยนแบตอย่างเดียว
ครับ
ลากเข้ามานะฮะเมื่อ ขัดคราบซอออกแล้วนะครับ
ซอสเข้มไปดี
นี่ คือพี่ถ้าทำแบบคล้ายๆสไตล์สอนการเช็ครถซ่อมรถนี่ ได้นะ
นั่นเด็ทำเด็ นี่ฮะ ก็ ล็อกขั้วบวกเข้าไปก่อนนะฮะเพื่อกันช็อตกับ ตัวเครื่องครับ
สวยดีเว้ยตรง มีสักครั้งเลย ลงหล่อไหมครับพี่
โอเคครับ
ทำเป็นแนวสไตล์แบบลุย
ใส่ขั้วลบครับ แน่นตึ๊บครับ โอเคเดี๋ยวเราใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราสตาร์ทดูฮะ
ๆแบบไปแบบ
โอเคฮะสตาร์ทติดตึ้มเรียบร้อยฮะ เปลี่ยนแบตครับ สำหรับ ISUZU ตัวเก่า ยู สอง ฮะเรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ